ตักเลยครับ นี่พี่น้อง กินบ่ครับ กินเลยครับ ครับ มาพ้อกันอีกแล้วครับมื้อนี้ มาพ้อกับบ่าวเดนอีสานใต้ครับ ตำบักพริกก่อนครับ แต่บ่าวเดนสิใส่หัวหอมแดงนำเลยครับพี่น้อง ครับ ก็ใส่หอมแดงไปนำครับ ตำให้เข้ากัน แต่สูตรของบ่าวเดนเนี่ย สิใส่พริกขั่วเด้ครับ พริกสด ขั่วแบบพอเหิมๆ นะ เดี๋ยวให้บ่าวเดนตำก่อนครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ใส่ลงไปเลย พริกขั่วกับหอมแดงสดๆ ตำใส่กันครับ สูตรของบ่าวเดนอีสานใต้ครับ สูตรนี้เป็นสูตรต้มปลาแขยงใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง อ่ะ เดี๋ยวให้บ่าวเดนใส่เครื่องปรุงก่อนครับ ใส่ผงนัวไปเลยครับ เกลือใส่ลงไป น้ำปลาร้าครับ ใส่ลงไป ตะไคร้ครับพี่น้อง ใส่ลงไป รอให้น้ำเดือด บ่าวแดนกะสิใส่ปลาแขยงลงไปครับ เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อนครับพี่น้อง เมื่อน้ำเดือดแล้ว บ่าวแดนก็สิใส่ปลาแขยงลงไปครับ นี่ครับพี่น้อง ปลาแขยงโลหนึ่งพุ้นได๋ครับ ใส่ลงไป ฮ้อนๆ พี่น้องเอ้ย ฮ้อน อย่าฟ้าวคนครับ ให้น้ำเดือดก่อน บัดนี้หน่อไม้ส้ม เฮาจะค่อยใส่ไปนำหลังครับพี่น้อง เมื่อน้ำต้มปลาเดือดแล้ว บ่าวแดงก็ใส่หน่อไม้ส้มลงไปครับ ใส่ลงไป คนให้เข้ากันครับพี่น้อง อี เป็นตาแซ่บบ่ครับ ต้มปลาแขยงใส่หน่อไม้ส้มครับพี่น้อง สุดแซ่บเบิดเท่านั้นครับ ปลาแขยงบ้านเฮาก็หายากเด้อครับทุกมื้อ จะค่อยมาแซ่บมานัวนำบ่าวแดนนะครับ เดี๋ยวให้น้ำเดือดก่อน บ่าวแดนก็สิใส่ผักลงไปครับ ครับ มาสุกแล้ว บ่าวแดงก็สิใส่ต้นหอมกับผักอีตู่ลงไปครับ ใส่หลายก็แซ่บเด้อครับ ผักอีตู่ครับพี่น้อง ต้มปลาแขยงใส่หน่อไม้ส้ม เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ไปชิมนำบ่าวเดนครับ ตักเลยครับ นี่พี่น้อง กินบ่ครับ กินเลยครับ สวัสดีครับ มาพ้อกับบ่าวเดนเป็นทางการครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวเดนได้เมนูต้มปลาแขยงใส่หน่อไม้ส้มครับ จากคลิปที่แล้วบ่าวเดนได้ไปหาปลามาครับ บ่าวเดนก็ได้ปลามาประมาณโลหนึ่งครับ ปลาแขยงล้วนๆเลยครับพี่น้อง กะตัวบ่ใหญ่ดอกครับ ตัวบ่ใหญ่ดอกครับพี่น้อง นี่มีข้าวเหนียวครับ ลูกสาวจัดให้ครับ แจ่วครับ อ่ะ บ่ต้องเสียเวลาแล้วครับ จัดเลยครับ อุ้ย ฮ้อน ฮ้อน ฮ้อนครับ ชิมมันก่อน โอ้ย ปลาแขยงเน้นๆเลยครับ ยำทั้งกระดูก ฮ้อนครับ ใหม่ๆเลยครับ อุ้ย การจะนับ แซ่บหลายพี่น้อง ต้มปลาแขยงใส่หน่อไม้ส้ม ใส่ผักอีตู่ สุดแซ่บครับ มา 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 มาแซ่บนำบ่าวเดน ครับ ปลาแขยงก็หายากได้พี่น้อง ไอ้ตู่ หอม ปลาแขยงครับ จังเลย แซ่บคัก แซ่บ จ้ำแจ่ว ส่วนมากบ่าวเดนสิกินแต่ข้าวเจ้า อู้ ฮ้อนพี่น้อง ปลาแขยงแน่นๆ เลยครับ กับบรรยากาศยามเช้าๆ แซ่บครับ เจริญอาหารพี่น้อง ผัก โอ้ หวาน พี่น้องที่อยู่ในประเทศต่างประเทศ มากินข้าวเช้านำบ่าวเดนครับ ปาดไม้ไข่ครับนี่ อิ่มแล้วครับพี่น้อง กินผู้เดียว เต็มหม้อแล้วครับ จะจัดให้ทีมงาน คลิปนี้ บ่าวแดนอีสานใต้ก็ขอฝากให้พี่น้อง กดไลค์กดแชร์ กดติดตาม ให้บ่าวแดนนำแน่ครับ แต่พี่น้องอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ กะสิได้เบิ่งคลิปต่อไปเรื่อยๆครับ และก็ได้เบิ่งคลิปย้อนหลังนำครับ คลิปนี้บ่าวแดนก็สิขอลาพี่น้องไปก่อนครับ สวัสดีครับ